แก้วจ๋า แก้วเอ้ย แก้ว กินข้าวยัง แก้วจ๋าสวัสดีจ้า แก้วจ๋าสวัสดี สวัสดียังคะ สวัสดีค่ะ มาแก้ว มาหาแม่เร็ว มานี่ มานี่ มาหาคุณยายเร็ว โอ้ แก้วกลัวแมวเหรอ แก้วกลัวแมวเหรอ แก้วไม่กล้าออกจากกรงเลย แก้วกลัวแมวเหรอจ้าลูก โอ้ ไม่ต้องกลัว ยายเอาแมวไปขังแล้ว ยายเอาแมวไปขังแล้วลูก ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว โอ้ แก้วกลัวแมวเหรอลูก โอ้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 เออเอากินข้าวลูกกินแล้ว เดี๋ยวไปใส่บาตรกับคุณยายเร็ว จ้า วันนี้คุณยายทำอะไรใส่บาตรบ้าง วันนี้ผัดผักนะ ผัดผักแล้วก็ทอดไก่นะ ใส่บาตรกันนะคะวันนี้ค่ะ เอฟ ซี นะคะ ไปใส่บาตรด้วยกันค่ะ โอเคเลยแม่วันนี้มีกับข้าวหลายอย่างใส่บาตรนะ ไปใส่ด้วยกันจ้า จ้า เป็นไงลูก โอ้ สวัสดี เอฟ ซี คุณยายก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุณยายเร็วเร็ว สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายหนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะ